สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็จะพาทุกคนนะคะมาทำการขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตนะคะ กระถางนี้ก็คือเขาจะไม่ค่อยเขาไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ จับแยกเขานะคะ ขยายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าป๊อปจะทำคลิปตอนที่ก็คือจะตัดใบเขานะคะ ใบกับกิ่งเขาเนี่ยเอาไปปักชำใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์ส่วน ส่วนต้นเก่าเขานะคะ ที่ป๊อปจะแยกนี่ป๊อปจะขอไปทำเองข้างนอกเนาะเดี๋ยวป๊อปจะมา ทำให้ดูนะคะว่าวิธีการปักชำใบกวักมรกตเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็คือขั้นตอนในการปักชำเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดใบกวักมรกตกันเลยนะคะ นี่นะคะ ใบของเขาเราสามารถตัดไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบแบบนี้ เนี่ยค่ะ ใบแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปปักชำได้นะคะ แล้วเขาก็ จะมีหัวกลมๆนะคะ กวักมรกตนี่เขาจะเป็น ไม้ ไม้หัวนะคะ จะเป็นแบบลักษณะมีหัวอยู่ใต้ดินด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป๊อปจะให้ดูตอนที่ท้ายๆคลิปนะคะ เพื่อนๆช่วยรับชมให้จนจบถึงท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็คือจะมี ใบกวักมรกตที่ป๊อปปักชำเอาไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ จนเขาแบบว่าเกิดมาเป็นแบบเป็นหัวแล้วนะคะ พอเขาเกิดมาเป็นหัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีมีต้นนะคะ มีต้นขึ้นมาแบบนี้ แต่ การที่เราปักชำจากใบต้นเขาที่เกิดขึ้นมาจะไม่ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นต้นแบบว่า เล็กๆน่ารักก่อนนะคะ แล้วเขาถึงจะขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตามอายุของเขานะคะเพื่อนๆ ป๊อปก็จะตัดใบไปเลยค่ะ กิ่งนี้ก็คือไม่สวยแล้วนะคะ ป๊อปก็จะทำการตัดใบออกไปเลย ส่วนถ้าใครใครที่จะ ใช้แบบคือแบบต้องการให้เขาแบบว่ามีใบสวยๆนะคะ เราสามารถปักไปทั้งแบบยอดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดใบออก เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็ปักได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า จะใช้ใบ ใช้ใบแบบนี้ ก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ นี่นะคะ ป๊อปก็จะใช้เป็นดินขี้เถ้าขี้เถ้าแกลบนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ จากนั้นก็นำใบของกวักมรกตนะคะ ที่เรา เราตัดมานะคะ ทำการ จิ้มลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะขอ ใช้ไม้ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะปักลงไปเลย ปักลงไปแบบ ได้หลายใบเลยนะคะ กระถางนึงเนี่ย พอเวลาเขาเป็นต้นมาเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นกอเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปักไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำลงไปเลยจ้า นี่ ถ้าใบใบไหนล้มเราก็กด กดเขาลงไปนะคะ จับให้เขาแน่นนิดนึง นี่ค่ะ พอเราปักชำเสร็จแล้วเราทำการรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ในร่มนะคะ รอจนกว่าเขาจะมีรากแล้วก็มีหัวเล็กๆงอกขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยนำมา รับแสงแดดนะคะ เพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมีต้นโผล่ขึ้นมาค่ะ แล้วเดี๋ยวป๊อปจะให้ดู ที่ป๊อปปักชำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาอายุครบหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะคะ
นี่นะคะ
เขาเริ่มมีหัวแล้วค่ะ
เขาจะเป็นหัวมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบบางอันนี่ก็คือแบบว่ากำลังจะ จะเป็น เป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะคะ จะให้ดู เนี่ยค่ะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย เดี๋ยว นี่นะคะ พอเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นเล็กๆขึ้นมาแล้ว แล้วก็ดูหัวเขานะคะ ป๊อปจะย้าย จะเอาลงกระถางแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ป๊อปปักไว้เนี่ย ก็คือ ลอง ลองปักดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นไหม แล้วเขาก็เป็นจริงๆนะคะ เป็นทุกใบเลยนะ เป็นแบบทุกใบเลย ใบนี้ก็เป็นนะ เนี่ยค่ะ นี่ ก็จะย้ายย้ายไปปลูกในกระถางดีกว่านะ เนี่ยค่ะ เป็นหมดเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ เพื่อนๆ เป็นง่ายมากๆค่ะ วิธีในการปักชำก็สุดแสนที่จะง่ายแสนง่ายมากๆเลยนะคะ ทำให้เราสามารถขยายต้นกวักมรกตเนี่ย ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราปักชำจากใบอะค่ะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการที่เราจะรอเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคะ ประมาณเดือนถึงสองเดือนเลยนะคะ กว่าเขาจะเป็นต้นนะคะ แต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เขาเขาแบบเขาเป็นง่ายมากๆเลยนะคะ
มี
ให้เห็นสองหน่อแล้ว ป๊อบคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้นะ เพราะว่าเขาจะมีมีเป็นเป็นตุ่มๆเป็นตานะคะ รอบหัวเลย ได้แบบว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ วิธีการขยายพันธุ์กวักมรกตจากใบนะคะ นี่ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวป๊อปจะไปปลูกใส่กระถาง
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป๊อปกันจนจบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป๊อปกันด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรนะคะ จะแนะนำป๊อป ป๊อปก็ยินดียอมรับความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอที่ป๊อปทำไว้นั้นๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป๊อปกันด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า